ถัดไปข้อที่ห้าสิบเอ็ดนะครับข้อใดไม่ใช่จำนวนเต็มของอาสมการอ่า เอ บี ไม่ใช่คำตอบที่เป็นคำตอบที่ไม่ใช่จำนวนเต็มอ่าของอ่าสมการตืดๆแล้ว A F A บวก F B มีค่าเท่าไหร่เนาะใส่ F เข้าไปก็หมายความว่าเราต้องไปหาคำตอบก่อนถูกไหมว่าคำตอบในข้อนี้จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ซึ่งลักษณะการหาคำตอบในข้อนี้ก็หาได้หลายแบบนะครับสมมุติว่าเป็นพี่นะ ตัวแรกที่เราจะได้ออกมาคืออะไรครับตัวแรกที่เราจะได้ออกมาก็คือตัวนี้ก็จะเป็น x กำลังสามลบด้วย สอง x กำลังอะไรนะ สอง x กำลังสองบวกด้วยหนึ่งเท่ากับเท่าไหร่นะศูนย์ พอเท่ากับศูนย์ปุ๊บอ่ะวิธีการทำคือเราต้องการหาจำนวน ที่เป็นคำตอบ พอที่เป็นคำตอบปุ๊บอ่ะก็ปอรอไปเลยนะครับสิ่งที่เราจะได้ออกมาคืออะไรครับสิ่งที่เราจะได้ออกมาก็เหมือนเดิมนะครับว่าเวลาน้องเจอคำว่าเป็นตัวประกอบอ่านี้เสริมให้เนาะจะได้เห็นภาพกันนะครับ ความรู้เพิ่มเติม ความรู้เพิ่มเติมที่น้องจะได้ออกมาก็คือ concept ที่หนึ่งถ้าเขาบอกว่าเป็นตัวประกอบ หารลงตัว ความหมายเหมือนกันคือเศษเป็นอะไรครับเศษเป็นศูนย์ นี่นี่คือตัวแรก ตัวที่สอง กรณีที่น้องเจอคำว่าเป็นคำตอบ หรือเจอคำว่าเป็นจุดตัด มันคือโซนเดียวกันเลยนั่นก็คือเป็นโซนเดียวกันกับตัวประกอบข้างบนดังนั้นทั้งสามคำนี้เนี่ยทั้งห้าคำนี้คือคำประเภทเดียวกันนะครับแต่ใช้คนละบริบทเฉยๆ อ่านี่ยังไงครับ ซึ่งพอเป็นแบบนี้ปุ๊บค่าที่เราได้ออกมาคืออะไรครับค่าที่เราได้ออกมาในข้อนี้ก็จะได้ออกมาเป็นโซนของข้อนี้เขาบอกว่าเป็นคำตอบใช่ไหมเป็นคำตอบแล้วก็ไปแยกตัวประกอบออกมานะครับว่าเอ้ยตัวประกอบมีค่าเท่ากับเท่าไหร่บ้างเนาะ ดังนั้นในข้อนี้อ่าชุบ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 เป็นไงถ่วงเวลาสุดๆเรื่องถ่วงเวลาขอให้บอกนะครับซึ่งพอเป็นแบบนี้ปุ๊บค่าที่เราได้ออกมาในข้อนี้เราก็ไปหารสังเคราะห์นะครับถามว่าเอ้ยพี่ครับผมไปหารได้ไหมก็แล้วแต่เลยนะครับของพี่พี่ก็ไม่จัดรูปนะของพี่ใช้หารสังเคราะห์เลยเพราะข้อนี้แน่นอนไม่ได้ถามหาเศษถูกไหมครับเขาไม่ได้บอกตัวหารมาแสดงว่าจะหารสังเคราะห์ก็ใช้ไม่ได้อ่าใช้อ่าเศษเหลือก็ใช้ไม่ได้ละนะครับหรือใครจะไปแยกตัวประกอบก็ก็แล้วแต่แต่ในมุมมองของพี่คือพี่มองว่ามันแยกยากไปนะครับดังนั้นตัวที่เราได้ออกมาก็คือตัวนี้พี่ก็จะไปหารสังเคราะห์ เพราะพี่ต้องการหาตัวประกอบหรือต้องการหาคำตอบ แสดงว่าหารสังเคราะห์ปุ๊บดูเลขตัวท้ายเลยนะครับเลขตัวท้ายก็คือบวกหนึ่งถูกไหมพอบวกหนึ่งปุ๊บเราก็ใส่ไปเลยว่ามันก็คือบวกลบ หนึ่ง นี้เลยนะครับ ซึ่งพอเป็นบวกลบหนึ่งปุ๊บค่าที่น้องได้ออกมาตัวแรกอ่ะก็ใส่ลงไปในหารสังเคราะห์ตัวนี้ก็จะเป็นหนึ่งลบสองแล้วก็ศูนย์นะครับเพราะทุกครั้งที่เราจะไปตั้งหารในสมการพหุนามต้องเรียงดีกรีนะครับถ้าน้องไม่เรียงดีกรีก็เตรียมตัวได้เลยนะครับเนาะแตกแน่นอนนะดังนั้นอ่ะเราก็เลือกเลขมาแล้วเราจะเลือกเลขอะไรเข้าไปถ้าสมมุติใครเซียนๆในการหาตัวของ เศษเหลือหน่อยซึ่งจะต้องเซียนนะครับนั่นก็คือแทนค่าเข้าไปแล้วตัวไหนได้ศูนย์บ้างแค่นั้นแหละนะครับดังนั้นของพี่ก็แทนเลขหนึ่งไปเลยเนี่ยหนึ่งบวกหนึ่งได้สอง สองลบสองได้ศูนย์ถูกต้องไหมครับดังนั้นพี่ก็แทนเป็นเลข หนึ่งเลขหนึ่งหารสังเคราะห์ตกลงมาตัวนี้ได้หนึ่ง หนึ่งคูณหนึ่งได้หนึ่งจับบวกกันหารสังเคราะห์เป็นหนึ่งตัวตัวเดียวเท่านั้นที่จับมาบวกกันนะครับหนึ่งคูณลบหนึ่งได้หนึ่งจับมาบวกกันได้ลบหนึ่ง หนึ่งคูณลบหนึ่งได้ลบหนึ่งจับบวกกันได้ศูนย์เนี่ยเห็นไหมถ้าสมมุติเป็นตัวประกอบหรือหารลงตัวหรือเป็นคำตอบตอนสุดท้ายต้องเหลือเศษศูนย์ถูกไหมครับแต่ keyword ที่เราได้ออกมาก็คือตัวนี้เป็นหนึ่ง พอตัวนี้เป็นหนึ่งปุ๊บตัวนี้คือ x กำลังสามถูกต้องไหมครับตัวนี้คือผลหาร พอตัวนี้คือผลหารปุ๊บค่าที่น้องได้ออกมาคืออะไรครับค่าที่น้องได้ออกมาน้องก็แค่เขียนตัวของผลหารเข้าไปตัวนี้ก็คือ x กำลังสองลบ x ลบหนึ่ง พอ x กำลังสองลบ x ลบหนึ่งปุ๊บตัวนี้คือผลหารถูกต้องไหมพอตัวนี้คือผลหารที่เราได้ออกมาก็คือตัวนี้ก็จะเป็นจับไปคูณกับตัวของ x ลบด้วยหนึ่งอ่านี่เพราะเราแยกตัวประกอบมาแล้วหนึ่งตัวใช่ไหมครับอันนี้ก็เป็นผลหารคูณกับตัวหารแล้วก็บวกกับเศษเศษก็เป็นศูนย์ถูกต้องไหมซึ่งอ่ะสิ่งที่เราต้องการก็คือเขาต้องการหาว่า a กับ b เนี่ยเป็นคำตอบที่ไม่ใช่จำนวนเต็มถูกไหมครับซึ่งไอ้ตัวเนี้ยยังไงก็ไม่ใช่จำนวนเต็ม ไอ้ค่าของ x กำลังสองลบ x ลบหนึ่งเนี่ยเพราะหนึ่งน้องแยกออกมาไม่ได้สองก็คืออ่ะถ้าสมมุติเวลาไปเช็ค b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี มีทั้งหมดสามเงื่อนไขใช่ไหมมากกว่าศูนย์มีสองคำตอบเท่ากับศูนย์มีหนึ่งคำตอบและน้อยกว่าศูนย์ไม่มีคำตอบถูกไหมครับแสดงว่าตัวนี้ที่เราได้ออกมาก็คือเราเช็คเลยเราก็เอา b แทนเข้าไปลบหนึ่งกำลังสองลบ สี่ เอ คือหนึ่ง c คือลบหนึ่งคูณเข้าไปตัวนี้ได้หนึ่งบวกสี่ได้ห้าอ่ะพอได้ห้าปุ๊บเอ้ยอันนี้มีคำตอบสองคำตอบถูกไหมครับพอสองคำตอบปุ๊บเราก็ไปแทนสูตรเข้าไปถูกไหม ซึ่งพอน้องแทนสูตรเข้าไปปุ๊บสิ่งที่น้องได้ออกมาก็คือถ้าเป็นพี่นะถ้าเป็นพี่นะเดี๋ยวมันจะมี trick อยู่เออเดี๋ยวมันจะมี trick ในการใช้ในห้องสอบอยู่ถ้าสมมติพี่เป็นดูตัวนี้ปุ๊บพี่ตอบเลยแต่ถ้าสมมติอ่ะเราเอาวิธีเต็มใช่ไหมเราเจอสมการกำลังสองในเมื่อมันแยกสองเลขไม่ได้ก็ไปแทนสูตร x เท่ากับลบ b บวกลบ square root b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี ส่วนด้วย สอง เอ นั้นแทนค่า b เข้าไปก็เป็นลบลบหนึ่งถูกต้องไหมครับบวกลบ square root ลบหนึ่งกำลังสองก็ได้หนึ่งลบสี่ เอ ซี สี่คูณหนึ่งได้สี่คูณกับลบหนึ่งก็ได้ลบสี่ลบสี่เจอลบข้างหน้าก็จะเป็นบวกสี่ส่วนได้ สอง เอ ก็คือส่วนได้สอง พอส่วนได้สองปุ๊บค่าที่น้องได้ออกมาจะมีค่าเท่ากับหนึ่งบวกลบ square root ห้า ส่วนสอง พอ x มีค่าเท่ากับหนึ่งบวกลบ square root ห้าส่วนสองปุ๊บสิ่งน้องได้ออกมาคืออะไรครับสิ่งน้องได้ออกมาก็คือมันจะมีสองก้อนใช่ไหมก็คือหนึ่งบวก root ห้า ส่วนสอง กับหนึ่งลบ root ห้า ส่วนสอง ซึ่งทั้งสองโซนนี้มันก็คือคำตอบที่ไม่ใช่จำนวนเต็มถูกไหมดังนั้นน้องก็แทนค่าใน a กับ b เข้าไปนี่ น้องก็แทนค่าใน a กับ b เข้าไป ซึ่งพอน้องแทนค่าใน a กับ b ปุ๊บสิ่งที่น้องจะได้ออกมาคืออะไรครับสิ่งน้องจะได้ออกมานั่นก็คือน้องก็จะได้ตัวของค่า ab มาแล้ว แต่สิ่งที่โจทย์เขาต้องการหาคือเขาต้องการให้น้องไปหาอะไรครับสิ่งที่เขาต้องการให้น้องไปหาก็คือค่าสมบูรณ์ของ A บวกกับค่าสมบูรณ์ของอะไรนะ B ซึ่งตรงนี้ทำคนเป็นแบบล่วงมาหลายคนละพี่บอกตรงเลยนะครับเพราะว่าในการถอดค่าสมบูรณ์เนี่ยหลายคนจะชอบจำว่าอถอดค่าสมบูรณ์จะต้องได้ออกมาเป็นบวกถูกต้องไหมพอน้องแทนค่า a เข้าไปอ่ะสมมติตัวนี้พี่เป็น a ก็ได้หนึ่งบวก root ห้า ส่วนสอง แล้วก็บวกด้วยหนึ่งลบ root ห้าส่วนสอง อ่านี่ ซึ่งพอเป็นแบบนี้ปุ๊บหลายคนจะถอดออกมาแล้วตัวนี้น้องก็ได้ออกมาว่าเออพี่ครับตัวนี้ผมถอดออกมาก็เป็นบวกก็จะเป็นหนึ่งบวก root ห้าบวกหนึ่งบวก root ห้าส่วนสองเนี่ยน้องให้คิดแบบนี้ออกมาถูกไหมพอเราคิดแบบนี้ออกมาดีข้อนี้มันมีคำตอบนะน้องพี่บอกตรงเลยนะครับถ้ามีคำตอบเนี่ยแตกทุกคนพี่บอกเลยนะครับเพราะ concept ที่เราได้ออกมาในตัวนี้พี่พูดไว้ว่าน้องจะต้องเข้าใจก่อนว่า concept ในตัวที่ติด ค่าสมบูรณ์หรือ absolute นะครับมันได้ออกมาเป็นสองกรณีเนาะคือกรณีที่เป็นบวกกับกรณีที่เป็นลบกรณีเป็นบวกก็คือกรณีที่ค่าที่อยู่ใน abs นั้นมีค่ามากกว่าศูนย์ถ้าสมมุติกรณีที่เป็นลบคือค่าที่อยู่ใน abs นั้นมีค่าน้อยกว่าศูนย์ซึ่งไอ้เคสเนี้ยเวลาน้องดูอ่ะหนึ่งลบด้วย root ห้า root ห้าก็จะมีค่าประมาณ สองจุด เจ็ดสามสอง ถูกไหมครับซึ่งสองจุดกว่าๆเนี่ยแน่นอนหนึ่งลบด้วยสองมันต้องติดลบพอติดลบปุ๊บไอ้ก้อนเนี้ยเวลาน้องยุบออกมามันจะต้องได้ออกมาเป็นเครื่องหมายที่เป็นติดลบนะครับดังนั้นข้อนี้มันใช้คุณสมบัติของค่าสมบูรณ์เนาะนี่ก็จะเป็นหนึ่งบวกกับ root ห้า ลบด้วยตัวของหนึ่ง แล้วก็ลบเจอลบเป็นบวกก็จะเป็นบวกกับ root ห้า นี่ ส่วนด้วยสอง ดังนั้นเอพี่พูดไว้นะก้อนข้างหลังเนี่ยแน่นอนตัวนี้มันติดลบพอติดลบปุ๊บเวลาเราดึงออกมามันก็ต้องเป็นลบของตัวมันเองซึ่งลบของตัวมันเองก็คือหนึ่งลบกับตัวของ root ห้ากระจายลบเข้าไปก็จะเป็นลบหนึ่งบวก root ห้าเพราะลบจะลบเป็นบวกนั่นเองนะครับคราวนี้ค่าที่น้องได้ออกมาก็คือตัวลบตัวนี้ก็ตัดกันตัดกันตัวนี้ก็จะมีค่าเท่ากับสอง square root ห้า สอง square root ห้าส่วนด้วยสอง สองตัดได้ถูกไหมครับค่าเลขที่น้องได้ออกมาในข้อนี้ก็จะตอบเท่าไหร่ครับก็จะตอบค่าเท่ากับ root ห้า นี่ นั้นข้อนี้ก็เลยตอบข้อไหนครับตอบข้อที่สามนั่นเองนี่ข้อนี้ใช้ความรู้หลากหลายดีนะพี่ค่อนข้างชอบนะครับโจทย์ดูสั้นแต่รักฉันยาวเฮ้ยนะครับเราไม่ใช่นะ โจทย์ดูสั้นแต่ว่าใช้ concept ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับซึ่งในข้อนี้หลายคนจะทักมาถามพี่หลายคนมากเลยพี่ครับผมใช้หวีดได้ไหมทำไมผมใช้หวีดมาได้หนึ่งล่ะเนี่ยตัวเนี้ยเวลาผมใช้หวีดออกมาตัวนี้ลบลบหนึ่งเนี่ย เพราะว่าเวลาน้องใช้หวีดมันคือผลบวกใช่ไหมมันคือ a บวก b เนี่ยมันคือ a จับไปบวกกับ b พอ a จับไปบวกกับ b ปุ๊บแต่อย่างอันเนี้ยเขาถามหาค่าสมบูรณ์ของ a กับ b พอถามหาค่าสมบูรณ์ของ a กับ b ก็แน่นอน a บวก b ไม่ได้เท่ากับค่าสมบูรณ์ของ a บวก b นะครับอันนี้น้องจดไว้เลยนะพอพี่พูดไว้ว่าค่าที่น้องได้ออกมาเนี่ยน้องการันตีไม่ได้ว่า a กับ b เป็นบวกหรือลบถ้า a กับ b เป็นบวกทั้งคู่อ่ะอ่าอันนี้พี่ไม่เถียงมันเท่ากันแต่อย่างเนี้ยเราไม่สามารถการันตีได้ดังนั้นเราก็ต้องไปเช็คเงื่อนไขด้วยมันก็จะเป็นคุณสมบัติของจำนวนจริงที่ติดค่าสมบูรณ์นั่นเองนะครับดังนั้นข้อนี้น่าสนใจมากนะพี่บอกเลยนะครับว่าเพราะว่าหลายคนทำข้อนี้แล้วก็ติดข้อนี้ค่อนข้างนานมันใช้ความรู้หลายส่วนเลยนะถ้าสมมติพี่นับเนี่ยหนึ่งแยกตัวประกอบเนี่ยสองหาคำตอบแล้วก็สามใช้คุณสมบัติในการปลดค่าสมบูรณ์นั่นเองนะครับข้อนี้ก็เลยตอบข้อสามนั่นเองนี่เห็นไหมข้อนี้สวยข้อนี้สวยข้อนี้ชอบมากข้อที่ห้าสิบเอ็ดเนี่ยเยี่ยมนะครับ ถัดไปข้อที่ห้าสิบสอง ห้าสิบสองไม่ยากนะครับถ้าสมมุติน้องเข้าใจคุณสมบัติของค่าสมบูรณ์ที่พี่บอกไปเมื่อกี้เนาะเพราะถ้าสมมติน้องสังเกตดูอ่ะมันก็คือเครื่องหมายลบ ผลบวกคำตอบที่เป็นจำนวนเต็มของสมการเนาะไหมครับถ้าสมมติเป็นพี่นะข้อนี้ อ่าใครจับไปยกกำลังสองก็ได้นะนี่แล้วแต่เลยนะครับน้องหลายคนก็คือข้อนี้มันโชคดีอย่างหนึ่งนะตรงที่มันแยกตัวประกอบได้ พอแยกตัวประกอบได้ปุ๊บน้องจับไปยกกำลังสองแล้วน้องก็ไปแก้หาผลบวกผลคูณของสมการเนี่ยมันมันมันเฉยๆเออสำหรับพี่นะพี่มีความรู้สึกมันเฉยๆนะครับแต่ในข้อนี้ถ้าสมมุติคนที่ทำได้ไวที่สุดเนี่ยคือคนที่ได้คุณสมบัติของค่าสมบูรณ์ นะเมื่อกี้พี่ไม่ได้เขียนใช่ไหมรอบนี้พี่เขียน นั่นก็คือคุณสมบัติของค่าสมบูรณ์ที่เราจะได้ออกมาคืออะไร คุณสมบัติของค่าสมบูรณ์หรือ absolute คุณสมบัติของค่าสมบูรณ์ที่เราได้ออกมาคือตัวแรกนะครับ concept ที่หนึ่งเนาะ concept ที่หนึ่งที่น้องจะได้ออกมาคืออะไรครับ concept ที่หนึ่งที่น้องจะได้ออกมาก็คือถ้ามันถอดออกมาแล้วมันเป็น a เนาะไหมก็ต่อเมื่อ a มีค่ามากกว่าเท่ากับศูนย์ จะถอดออกมาก็ต่อเมื่อมันเป็นลบ a ก็ต่อเมื่อตัวของ a มีค่าน้อยกว่า ศูนย์ ซึ่งพอเป็นแบบนี้ปุ๊บสิ่งที่น้องจะได้ออกมาคืออะไรครับสิ่งน้องจะได้ออกมาก็คือค่าสมบูรณ์ของ x กำลังสอง ลบ สอง x ลบ สาม มีค่าเท่ากับ สามบวก สอง x ลบ x กำลังสอง ข้อนี้ก็ถามหาผลบวกของคำตอบที่เป็นจำนวนเต็มถูกต้องไหมครับของสมการถูกไหม ดังนั้นเงื่อนไขที่เราได้ออกมาในข้อนี้คืออะไร มาดูกันเลย เงื่อนไขที่เราได้ออกมาคือไอ้ก้อนเนี้ยถ้าสมมุติน้องดึงลบออกมาในฝั่งเนี้ยมันจะเป็นลบ x กำลังสองลบ สอง x ลบ สามเว้ย ซึ่งพอเป็นแบบนี้ปุ๊บมันจะเข้าเงื่อนไขที่สองครับนั่นก็คือตัวข้างใน f ต้องมีค่าน้อยกว่าศูนย์ นี่ พอตัวข้างใน f มีค่าน้อยกว่าศูนย์ปุ๊บมันจะตรงกับเงื่อนไขที่สองถูกไหมครับนั่นก็คือเวลาน้องเช็คเงื่อนไขน้องก็แค่เช็คง่ายๆเลยก็คือน้องก็จับตัวของ x กำลังสองลบ สอง x ลบ สาม มีค่า น้อยกว่าอะไรครับ น้อยกว่าศูนย์ ซึ่งจริงๆมันมีเคสเท่ากับด้วยนะแต่เดี๋ยวอธิบายเพิ่มเติมเข้าไปเพราะไอพี่พูดไว้ว่าช่วงตรงเนี้ยอ่ะมันจะให้เครื่องหมายเท่ากับเป็นตรงไหนก็ได้จริงๆค่าสมบูรณ์มันแบ่งเป็นสามช่วงนะก็คือได้ออกมาเป็นศูนย์นะครับก็คือตรงตรงกลางเลยนะครับแต่อันนี้เดี๋ยวเราค่อยๆอธิบายไปทีละโซนแล้วกันนะครับซึ่งพอเป็นแบบนี้ปุ๊บค่าที่น้องได้ออกมาในข้อนี้คืออะไรค่าที่น้องได้ออกมาในข้อนี้ก็คือน้องก็จะมีค่าเป็น x ลบสามคูณกับ x บวกหนึ่ง พอ x ลบสามคูณกับ x บวกหนึ่งปุ๊บน้องปลดค่าสมบูรณ์ออกมาค่าที่น้องได้ออกมาก็คือจะได้ค่า x อยู่สองตัวใช่ไหมก็คือลบหนึ่งกับสาม ซึ่งโซนที่น้องจะได้ออกมาคืออะไรครับโซนที่น้องจะได้ออกมาก็คือไอโซนเนี้ยมันจะอยู่ในโซนนี้ ลบหนึ่ง จนถึง เปิดสาม นี่เลยนะครับ พอลบหนึ่งจนถึงเปิดสามปุ๊บก็แน่นอนถ้าสมมุติว่าน้องจะแทนค่าตัวของค่าสมบูรณ์เข้าไปแล้วน้องอยากให้มันเป็นลบของตัวมันเองมันจะต้องแทนอยู่ในช่วงต่อไปนี้ถูกไหมครับแต่พี่พูดไว้ว่ามันจะมีช่วงตรงกลางอยู่นั่นก็คือจริงๆตัวเนี้ยมันจะมีขอบข้างของตัวของลบหนึ่งกับตัวของสามอยู่นะครับเพราะว่าอะไรเพราะมันมีเคสเท่ากับด้วยพอเคสเท่ากับก็แทนเข้าไปได้เพราะเคสเท่ากับก็คือค่าสมบูรณ์ข้างในมีค่าเท่ากับศูนย์ถูกไหมพอค่าสมบูรณ์มีค่าเท่ากับศูนย์ปุ๊บก็หมายความว่าตัวเนี้ยค่า a เนี่ยตัวเนี้ยมันจะมีค่าเครื่องหมายก็คือ x กำลังสองลบ สอง x ลบสามมีค่าเท่ากับศูนย์ก็คือมันมีเคสตรงกลางด้วยเวลาน้องอ่านหนังสือหลายๆเล่มอ่ะมันจะมีเคสตัวที่อยู่ตรงกลางด้วยก็คือ a เป็นศูนย์นะครับดังนั้นมันก็สามารถมีค่าที่อยู่ตรงนี้ก็คือมีค่าเป็นศูนย์ได้ถูกไหมพอมีค่าเป็นศูนย์ได้ปุ๊บหมายความว่าไงครับหมายความว่าโจทย์เขาบอกว่าผลบวกของคำตอบที่เป็นจำนวนเต็มถูกไหมแสดงว่าคำตอบที่เป็นจำนวนเต็มก็มีอีกสองตัวก็คือ x เท่ากับหนึ่งกับสาม ลบหนึ่งกับสาม พอเป็นลบหนึ่งกับสามปุ๊บค่าที่น้องได้ออกมาในข้อนี้เขาถามหาผลบวกใช่ไหมผลบวกก็จะมีค่า x เท่ากับตัวของ สามลบกับหนึ่งเท่ากับเท่าไหร่ครับสองเป็นคำตอบดังนั้นข้อนี้ก็เลยตอบเท่าไหร่ครับตอบสองนั่นเองเนาะ ซึ่งถ้าสมมติใครไปเวยกกำลังสองสองข้างนะโอ้เหนื่อยพอสมควรเลยนะครับ ซึ่งถ้าสมมติน้องไปเวยกกำลังสองสองข้างสิ่งที่น้องได้ออกมาก็คือน้องก็จะได้ก้อนนี้ยกกำลังสองสองตัวถูกไหมพอน้องได้ทั้งสองตัวยกกำลังสองปุ๊บน้องก็จะได้ค่าตัวนี้พี่กำหนดเป็น a เลยนะตัวนี้พี่ให้เป็นค่าสมบูรณ์ของ a เท่ากับตัวของ ลบ a พอเท่ากับลบ a ปุ๊บถ้าน้องจับยกกำลังสองไปนะครับเลขที่น้องได้มาตัวนี้ก็จะมีค่าเป็นอะไรครับ a ยกกำลังอะไรเอ่ย ยกกำลังสอง ถูกไหมครับเท่ากับฝั่งนี้ก็จะมีค่าเป็นอะไรครับ a กำลังสอง นี่แล้วก็หลายๆคนก็ย้ายข้างมาลบนะครับน้องก็แตกเลยนะครับซึ่งอย่างพี่พูดไปว่าการที่น้องได้ก้อนนี้ออกมาแน่นอนน้องก็ต้องไปพิจารณาจากเงื่อนไขที่เราได้ออกมาว่าเอ้ยเคสที่มันอยู่ในตัวของแอปเนี่ยมันถอดออกมาแล้วมันได้ติดลบพอได้ติดลบปุ๊บมันก็คือเข้านิยามของค่าสมบูรณ์เลยก็คือถอดปลดค่าแอปได้ออกมาเป็นลบของตัวมันเองถูกไหมซึ่งตัวนี้ใครจะไปกระจายกำลังสองอ่ะพี่บอกเลยว่าเหนื่อยนะครับเพราะตอนสุดท้ายน้องกระจายกำลังสองแล้วตอนสุดท้ายพอน้องกระจายเข้าไปปุ๊บน้องย้ายข้างมาก็เหลือศูนย์เนี่ยซึ่งสิ่งที่โจทย์เขาต้องการเขาไม่ต้องการตัวนั้นนะครับถ้าสมมติน้องได้ตัวนี้มาอย่างน้อยที่สุดที่พี่รับได้นะคือแยกกรณี แยกกรณีว่าอ่ะถ้าสมมติว่ามันจะเท่ากันก็คือมีเคสหนึ่งก็คือมีค่าเท่ากับศูนย์กับอีกเคสหนึ่งก็คือเคสที่ติดลบแต่อย่างข้อนี้มันไม่มีจำนวนจริงที่อยู่ข้างในถูกไหมครับดังนั้นข้อนี้ก็เลยตอบอยู่ที่เท่าไหร่ครับข้อนี้ก็เลยตอบอยู่ที่ สองนะครับตอบข้อที่สี่นั่นเองนี่นะครับ ฮึบ อ่ะประมาณนี้นะครับห้าสิบสองเนาะ
ดูคลิปวิดีโอจบแล้วนะครับ ก็อย่าลืมกด subscribe เย้ย subscribe เย้ย subscribe เฮ้ย ถูกแล้ว และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน และกดติดตามเพจขอโจทย์จารย์ เพื่อที่จะไม่พลาดความรู้ดีๆ และเทคนิคต่างๆ ที่อาจารย์บอลจะเอามาฝากในอนาคตด้วยครับ